สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ลงคลิปถี่ๆเลยเพราะว่า SBC เยอะมากนะครับ อีกหนึ่งตัวที่ ก็น่าทำนะครับ จริงๆมันน่าทำหรือไม่น่าทำก็ ผมว่าก็ควรทำนะ <laughs> พูดจริงๆว่า ด้วยราคาที่มาแค่ 20,000 นะครับ 25,000 ประมาณนี้ไม่เกิน 26,000 27,000 นะครับ ใช้ squad 83 inform ตัวเดียวสำหรับเปเป้ปอประมุกเนี่ย ผมว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะ คิดดูนะ rate 89 rate 89 ตัวที่ผมนึกออก เอา 88 ก็ได้บรูโน่เฟอร์นันเดสอย่างเงี้ยครับ หรือว่าสเตอร์ลิงเนี่ย มันตัวละเกือบ 30,000 นะครับ ที่ใช้เป็น fodder อะแต่ว่าเปเป้ตัวเนี้ย 89 ใช้แค่ 26,000 นะครับ อย่าง 89 ยกตัวอย่างอลิซอนก็ได้มาอลิซอน 89 ผมไม่แน่ใจ เอาง่ายๆ rate การ์ดทอง 89 อ่ะ มันน่าจะประมาณ 30,000 กลางๆ ถูกไหมลูคาคู 30,000 ต้นๆ อะไรแบบเนี้ยนั่น 88 เนาะ ผมนึกตัว 89 ไม่ออกอ่ะ เอาไปว่าเข้าใจพอยผมใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยคุณใช้แค่ 26,000 ในการทำ ถ้าใช้ตังค์ล้วนนะ ไม่นับว่า squad ที่ใช้อ่ะมันคือ 83 อ่ะ ผู้คนเนี่ยทุกคนเนี่ยผู้เล่นเนี่ยจะมีตัวที่แบบว่าเหลือๆตัว 83 แบบพวกวอลเลนที่ออกบ่อยๆ เจ้าฟิลิก 83 ฮิมิเนสที่แม่งมาทุกแพ็คอย่างเงี้ย <laughs> ที่เป็นแบบเป็นไม่ใช่ walk out ของแพ็คกันนะครับ ที่เราได้มาจากแพ็คพวกนั้น คุณเอามาใส่ในนี้นะครับ แล้วคุณก็จะได้เปเป้ปอปุกมา inform ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเทียบราคากับ value มันไม่มีคำถามเลยครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเนี้ยเราจะตัดเรื่องความคุ้มออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันคุ้มอยู่แล้ว คุณได้กองหลังที่มีความเร็ว 84 86 นะครับ ใส่ Shadow ไปมันจะกลายเป็น 94 96 วิ่งเร็วพอๆกับริโอเฟอร์ดินานเลยนะจะบอกให้นะครับ แล้วก็มีส่วนสูงที่6ฟุต2 ไม่ได้เตี้ยเลยนะครับ skill move 2 weak foot 3 ถือว่ารับได้นะครับ work rate medium high ตามแบบฉบับของcenter back นะครับbody type เป็น high average ก็คือตัวใหญ่จะ tack ได้ดีมาก ๆ นะครับ trait มีอะไรบ้างไหม มี dive into tackle นะครับ ที่มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาบอท control เนี่ย บอทมันจะพาไป dive into tackle แต่ผมเคยอ่านนะ ว่า trait ที่ลงท้ายด้วย CPU AI เนี่ย มันจะไม่ effect ในโหมด Fut Ultimate Team นะครับ ก็คือเรียกได้ว่าพวก trait ที่เป็น Playmaker หรือ Dive into Tackle อะไรเงี้ย ที่มีวงเล็บด้วย CPU AI ก็คือ CPU จะเป็นคนใช้นะครับ ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ control มัน แต่ว่า ตอนที่ AI เป็นคน control ตัวนี้ครับ มันก็จะไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับ เท่าที่ผมอ่านมานะ ไม่แน่ใจว่า EA ปรับตรงไหนหรือเปล่า อ่ะ ความเร็วนะครับ 94 96 เมื่อใส่ Shadow Shooting พอใช้ได้นะ Shot Power 84 Long Shot 76 ไม่ได้แย่สำหรับ Center Back นะครับ ขึ้นไปสอดยิงหรือว่าตอนที่แบบว่าเปิดเตะมุมแล้วมงพลาดออกมาข้างนอก แล้วเปเป้อยู่ตรงนั้นอาจจะลองยิงดูก็ได้ ใครจะไปรู้อาจจะเข้าก็ได้นะครับ ค่า passing เนี่ย 89 86 vision 70 เนี่ยไม่ได้ดีเท่าไหร่ vision มันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งที่ควรจะส่งกับเปเป้ก็คือส่งง่ายๆ ไม่ต้องแบบว่าส่งลูกแบบ killer pass อะไรเงี้ยมันทำไม่ได้หรอกนะครับ dribbling balance 74 agi 70 น้อยไปนิดนะครับ รวมถึงความสูงที่ให้มาเนี่ยคือ6ฟุต2ความสูงขนาดนั้น agi balance ขนาดนี้ไม่ต้องห่วงครับ อืดแน่นอนในการกลับตัวนะครับ ในการพลิกเวลากลับตัวทำอะไรแบบนี้ Reaction โอเค 92 Composure 92 นะครับ ส่วนค่า Stat Defense เนี่ย เรียกได้ว่าหรูหราหมาเห่านะครับ Intercept 99 Heading 95 Defensive Awareness 94 Tackle ทั้งคู่เป็น 99 และก็นะครับไฮไลท์อยู่ที่ Physical นะครับ ตัวนี้ Center Back เนี่ยตัว Center Back ที่มี Physical อยู่แล้วเนี่ยทำให้เราไม่ต้องไปกังวลนะครับ ว่าเราจะต้องเอ๊ะใช้ Anchor ดีไหมเพื่อจะไปเติม Physical ด้วยบางที Physical มันน้อยไป อาจจะ Jumping น้อย Strength น้อย Aggression น้อยอะไรก็ว่าไป แต่ตัวนี้ครับ ให้ Jumping มา 92 Stamina 85 Strength 90 แล้วก็ Aggression 97 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเหลือเฟือนะครับ มี Strength อยู่แล้วพร้อมทั้ง High and Average Body Type ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในไฮไลท์ที่ผมเล่นไว้เนี่ยเขา perform เป็นยังไง แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่าเวลาทำตัวที่เป็น Defense นะครับ เช่น CDM หรือว่า left back right back หรือว่า center back มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีไฮไลท์นะครับ เพราะว่าคือเซิร์ฟเราเนี่ยมันหน่วงถูกไหมหลายครั้งที่เล่นเนี่ยมันจะมีการแท็กว่าวบ่อยเกิดขึ้น หรือว่าการที่อยู่ๆก็วิ่งไม่ทันกองหน้าเขา และแน่นอนครับกองหน้าที่เราเจอในทุกๆวันนี้ก็คือโรนัลโด R9 นะครับโยฮันครับยูเซบิโอ เอ็มบัปเป้ที่มีประมาณ 8 การ์ดให้เราเลือกว่ามันจะเอาการ์ดไหนมายิงเรา ซึ่งทุกการ์ดแม่ง 99 หมดเลยในการวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีหลายปัจจัยนะครับ มันเลยทำให้ตัดคลิปออกมายากนิดนึง แต่ผมก็จับความรู้สึกได้แหละว่ากองหลังที่เล่นๆมาตัวไหนเป็นยังไงบ้าง และตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวยังไงลองไปดูในคลิปกันนะครับ ว่าผมเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ อ่ะก็มาดูกันนะครับ
キリアン・エンバペ。
ในจังหวะนี้ฟริมปอง
パスの先には味方が走っていました。
จ่ายบอลขึ้นมานะครับ
ディフェンスが甘かったですね。
คนนี้ผมอ่านชื่อไม่ออก แล้วนี้โรนโด R9 นะครับ ก็โดนเปเป้ปอบุกจิ้มบอลไป
いい攻めを見せていましたが、守備側がうまく対応しました。
สวนกลับมาส่งไฟติดนะครับส่งเมื่อกี้ผมส่งสามเหลี่ยมให้ป็อกบาแต่ว่ามันล้นนะครับ
味方の選手と間違えたんでしょうか。
ส่งง่ายๆยังล้นเลยนะครับ
ここでなんとかボールに寄せてきました。
อันนี้ก็
カウンターのチャンス。
เห็นไหมครับ อันนี้ผมเอาบอลออกนะครับ
ここは決めたい。
เอา cursor ออกจากตัวเปเป้ไปล็อกคาร์ลอสโรเบโตนะครับ
ロナウドが行きます。いいスペースにボールを出しました。
แล้วเปเป้ก็วิ่งไปแท็กโรนัลโดนะครับ
ピンチをタックルでしのいだ。
ก็ถือว่าโอเคนะครับ ลูกเมื่อกี้ก็แซะออกมาได้ ลูกนี้ก็ชนโรนัลโดปิวเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะผมรับได้นะกับ
中断していた分の2分が。
ราคาประมาณนี้นะครับ ลูกนี้เจอยามาเลนโก้เบียดได้นะครับแต่มีหลายลูกในเกมนี้ที่
ボールポゼッションは相手に移ります。いいところでボールを取りました。
เบียดไม่ค่อยได้อย่างเช่นจังหวะนี้เบียดไม่ล้ม อาจจะเป็นเพราะว่าผมเข้าไปในจังหวะผิดจังหวะด้วยนะครับมันอยู่ที่จังหวะที่เราเข้าด้วย
決まれば1点リード。決まったが、ここはうまくクリアしました。
นะครับ ลูกนี้ก็จิ้มออกมาได้นะครับหลายครั้งที่จิ้มได้อะ
ボールを失いました。
戻りきれていませんでした。
ครับส่วนมากจะเป็นจิ้มแล้วได้บอลเลยนะไม่มีจิ้มแล้วแบบว่าหัวเหวออะไรอย่างนี้นะครับ
受けても出してももっと集中した方がいいんじゃないでしょうか。
จิ้มแล้วไปกระเด็นเข้าเท้าเขาบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ
シティは現在ビハインドですね。
ลูกนี้เจอยามาเลนโก้เหมือนเดิมนะครับ เบียดไม่เข้า ตอนแรกคาร์ลอสอัลเบโตเบียดไม่เข้า ผมเลยเปลี่ยนเป็น เปเป้ไปเบียดนะครับ
アンドリー・アルモレンコ。
ลูกนี้เจอยามาเลนโก้เจ้าเก่านะครับโดนชนอีกแล้ว
ここからポゼッションは相手セフト。
ลูกนี้ยังไงริชาริสันเอาบอลขึ้นมา แล้วก็เปเป้ไปดักบอลได้นะครับ แต่ว่าก็มีบางจังหวะนะที่ว่า intercept มันไม่ค่อยเป็นแบบที่ผมคิดไว้ในหัวเท่าไหร่นะครับ
今度はこちらが点を取るターン。そんな感じで思っているのでしょうか。
ลูกนี้ชนปิวเลยไม่มีบอลเลยแล้วก็ไม่ฟาวล์เลย
再びキックオフです。タックルでボールがこぼれました。
นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ฟาวล์ได้ยังไงเนาะลูกนี้จ่ายบอลมาเปเป้เข้าหนักมากนะครับโอยาซาบอล
オヤルサバル。ボールがこぼれる。
เสียบอลเลย
おっと裏へ出した。
แล้วก็ส่งกลับมาเจมี่วาร์ดี้ยิง
止めたが抑えられない。
ชิปไม่เข้านะครับ เดี๋ยวน่าจะมีทำรีวิวเจมี่วาร์ดี้ด้วยนะครับ
オヤルサバルに渡った。ディフェンスの軽率なプレーでしょうか。これはフリーキック。
ลูกนี้ก็ คาร์ลอสเบโตเข้าพลาดนะครับฟาวล์
攻守が入れ替わります。
แล้วเปเป้เข้ามาเก็บงานแต่ก็ฟาวล์อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาให้ advantage ไว้
メッシ。
ลูกนี้เห็นไหมเมื่อกี้ ผมเอาตัวไปรอนะ
メッシが決めた。
แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกที เนี่ยผมเอาตัวไปรอนะ
自陣のゴール。
これはフリーキック。攻守が入れ替わります。
เดี๋ยวดูนะ เนี่ยพอเสียบอลใช่ป่ะผมเอาตัวมารอเลยนะเนี่ยไม่ให้เขาส่ง แต่พอเขาส่งเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวมากเลยนะ แต่ว่า มันไม่ยื่นเท้าอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ถ้าเป็นคิมเพมเบ้หรือว่าเซอร์จิโอรามอสที่ผมใช้ปกติอะลูกนี้ ผมมั่นใจว่ามันไม่น่าพลาดแน่นอน
メッシ。メッシが決めた。
นะครับ ก็อย่างตามราคาเนาะเซอร์จิโอรามอสมันตัวละ 400,000คิมเพมเบ้มันก็ตัวละ
自陣のゴールに近い。
4-5 แสนนะครับ ลูกนี้ก็วิ่งตามไปเก็บแจ็คกิลิต
中にいいボールを送りたいですね。
เขาจะม้วนบอล low กลับมาแต่ว่าผมเข้าก่อนนะครับไม่ได้เปลี่ยนให้เป็นแอนิเมชันไหลๆ
レフェリーがコーナーを指します。
ถ้าเป็นไหลๆเนี่ย ถ้าตัวเขาพอมี strength มันจะพอเบียดได้
ムバッペ。
แต่ถ้าเราอยู่ข้างหน้าแล้วจิ้มบอลเนี่ย เราจะจิ้มได้ อันเนี้ยจิ้มจากข้างหลังเลย
強い当たりだ。
ไม่รู้ว่าทำไมอันเนี้ยจิ้มได้ แต่ว่าครั้งอื่นๆอ่ะจิ้มไม่ค่อยผ่าน
ここは抜いてくるのか。
นะครับ แล้วก็เจมี่วาร์ดี้
見事なセーブでゴールを死守。
ได้ลูกเข้าหมุนยิงเข้าไปเดี๋ยวจะมีรีวิวเจมี่วาร์ดี้ด้วย
ゴール。
ผมชอบมากเลย
キーパーが
เป็นตัวที่ไม่คิดว่าจะเก่งแต่ด้านเก่งนะครับลูกนี้บัปเป้พาบอลขึ้นมาม้วนไปม้วนมาเจอ
ボールはネイマールへ。ドリブルでボールを持ち出しています。
เปเป้เข้ามาจิ้มเข้าให้นะครับ แล้วก็ ส่งลอดขามาให้เจมี่วาร์ดี้แล้วก็เล่นต่อนะครับลูกนี้ล้านเคนพาบอลมาจากตรงเตะมุมแต่เสียบอลนะครับทำให้โดนสวนกลับ
どこまでドリブルするのでしょうか。タックルで阻止します。
ลูกนี้ผมลอง test speed เลยว่าผมจะวิ่งตามทันไหมนะครับ
相手の チャンスを潰しました。
ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเปเป้เห็นปะผมตอนแรกมันเป็นอีกตัวนึงอยู่
これはよく見ていました。
ซึ่งก็น่าจะทันแหละเพราะซัมบอต้ามันเร็ว ผมไปลองเปลี่ยนเป็นเปเป้ซึ่งก็ทันนะแต่ว่ามันเบียดเนย์มาร์ไม่เข้าอ่ะ
ネイマール、ボールをキープできるか。
เห็นไหม
ネイマールのパスミスで。
อ่ะ กลับมาที่ หน้าเดิมของเรานะครับ คลิปจบไปแล้ว มันมีน้อยนะครับ เพราะว่าผมเล่นไปประมาณ 4-5 เกมเองนะครับ แล้ว หลายเกมก็มันก็อย่างที่บอกนะครับเซิร์ฟเวอร์เรามันไม่ค่อยแบบว่ามันต้องอาศัย AI ซะส่วนใหญ่นะครับในการ intercept ต่างๆ หรือว่าในการจิ้มบอลที่แม่นยำต่างๆ AI ตัวนั้นต้องดีนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม แต่ละอีเวนต์นะครับออกเซนเตอร์แบ็กมาหลายๆตัวแล้ว ทั้งๆที่ความเร็วมันมีอะไรมันก็มีครบ แต่ทำไมราคามันร่วง ถูกไหมครับ เพราะว่าคนเขาลองเล่นแล้วอ่ะเขาไม่ค่อยปลื้มเพราะว่า 1 อย่างที่ช็อตที่ผมบอกเลยว่าผมเอาตัวมาบังอ่ะเขาเรียกว่าการเล่นแบบ cut passing lane นะครับ การตัดช่องทางส่ง เวลาเราเล่นเราต้องดูเลยว่าตัวที่เขาได้บอลอ่ะกับ option ที่เขาจะส่งอ่ะมีตัวไหนบ้างที่จะเป็นอันตรายต่อเกมรับเรามากที่สุด เราจะไปบังตัวนั้นถูกไหมครับไม่ให้เขาส่ง เพราะนั้นมันจะบีบไปเขาไปเล่นอย่างอื่น แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปบังตัวนั้น แล้วตัวที่เราเล่นเนี่ย ตัวที่เราบังคับอยู่เนี่ย มันไม่ intercept บอลมันก็จะโดนยิงถูกไหมครับ อย่างลูกที่โดนยิงลูกนั้น แต่ถามว่าราคา 25,000 26,000เนี่ย กับเรตติ้งแบบนี้ แล้วกับการที่ถ้าเราบังคับเอง มันก็ทำ get the job done เข้าใจไหมแบบว่า ทำงานสำเร็จอะป้องกันได้ แต่บังคับเองนะ มันก็โอเค ถูกไหมครับ อีกอย่างถ้าใช้แล้วไม่สบายใจไม่พอใจเอาเป็น fodder ก็ได้ครับ8 rate 89 ตัวละ 25,000 ผมเชื่อว่าหาในตลาดไม่ได้นะครับ แล้วแถมลิงก์ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับ ถึงแม้ว่าจะมาจากลีกโปรตุเกสลีกานอตนะครับ แต่ว่า ก็เป็นทีมชาติโปรตุเกส ภาคนี้มีทีมชาติโปรตุเกสมากมายที่สามารถลิงก์ได้ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด เรนาโตซานเชสนะครับ รูเบนดีอาส ใครกะบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ เยอะแยะนะครับ เยอะแยะมากมาย เจ้าคันเซโลก็ได้นะครับ โกก็มีโลเปสนะครับของลีกเอิง แล้วก็มีโกอีกตัวที่เพิ่งออกมาตอน FUT Fantasy ผมก็จำไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะครับ โกของบวกบวกมั้งถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละ เอาเป็นว่ามันมีลิงก์ตัวลิงก์ได้เยอะนะครับ พอสมควรที่จะทำมาเก็บไว้ ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในคำตัดสินของผมนะครับ ตัวนี้ก็คือ ทำนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้ทำเก็บไว้ เพราะว่า 83 บวก ไม่ใช่ 83 บวก เรตติ้ง 83 inform 1 ตัวเชื่อผมเถอะ ขนหน้าแข้งทีมคุณไม่ร่วงหรอกนะครับทำมาเก็บไว้แล้วถ้ามันมีแพ็คใหญ่ๆออกมา มีข่าวว่าจะมีกุนอาเกรโลออกมาเป็นการ์ดพิเศษการ์ดสุดท้าย ถ้าคุณต้องใช้ตัว rate สูง นี่ไงครับ เปเป้ในราคา 25,000 26,000 จริงๆ ไม่ถึง 25,000 26,000 หรอก ผมเชื่อว่าทุกทีมมีตัว fodder อยู่ในทีมแบบว่าเยอะแยะอยู่แล้วมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คือทำนะครับแล้วก็จะใช้ไม่ใช้ก็เรื่องของคุณ คุณลองดูเลยนะครับลองดูกับตัวเองแต่สำหรับผมแล้วนะผมพอใจกับราคา 26,000 แท็กเองวิ่งตามเองทำได้นะครับกับตัวช้านิดหน่อยลูกกลางอากาศกินขาดนะครับเอ็มบัปเป้ลูกกลางอากาศไม่ได้กินตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสูงแล้วก็ high average นะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นสาย intercept ผมว่ามัน AI มันยังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่และเวลาที่เราไม่ได้บอลเนี่ยเราไปคุมตัวอื่นตัวเนี้ยมันจะ track ไม่ค่อยเฉียบคมเท่ากับตัวอื่นใช้คำนี้ดีกว่ามันก็ดีแต่มันไม่ได้แบบว่าดีมากจนแบบเฮ้ยตัวนี้แม่งต้องทำตัวนี้แม่งสุดยอดเป็นเพชรในตมราคา 20,000 แต่ว่าคุณภาพ 200,000 อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ EA มันทำมาให้เหมาะสมกับ ราคาแล้วก็ตัวผู้เล่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทำนะครับแล้วก็เอาไปลองใช้นะครับอย่างที่ผมลองให้ดูนะครับผมก็ใช้ไอคอน ล้อมรอบไปเลยแล้วก็มีโกเป็น ใครว่าจำไม่ได้ใช้โลเปสทองนะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดไปแล้วคลิปที่แล้วโกใครก็ได้นะครับใช้ไปเถอะถ้ามันจะเซฟมันก็เซฟนะครับลูกไหนมันเซฟไม่ได้มันก็สุดจะทนนะครับมันเซฟไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ทำตัวนี้กันไม่ว่าจะเก็บไว้เป็น fodder หรือว่าจะเอามาลองลงตัวจริงแล้วเล่นสนุกสนานเปลี่ยนทีมไปเรื่อยครับ rotate ทีมไปเรื่อยมันสนุกนะครับผมก็เริ่มจะหยิบตัวที่ผมทำไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้มา rotate เล่นก็สนุกดีนะครับอ่ะทีนี้ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ไปทำกันได้เลยเหลือเวลา5วันนะครับไปทำกันซะไปตำอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอยากคุยกันเรื่องตัวไหนอยากถามอะไรเหมือนเดิมผมตอบทุกเม้นจริงๆนะเพราะว่า เราก็ช่วยๆกันครับรู้ว่าบางทีก็มีมือใหม่มาเล่นนะครับทุกปีอ่ะทุกวันมันต้องมีมือใหม่อยากเล่นเกมฟีฟ่าเกมบอลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบอลมันเป็นอะไรที่ผู้ชายชอบถูกไหมผู้หญิงก็ชอบด้วยไม่ได้ว่า <laughs> จะนี่แต่ว่าส่วนมากคนที่เล่นเกมบอลจะเป็นผู้ชายถูกไหมครับอ่ะเราก็จะผมก็จะแบบว่าพยายามจะตอบทุกคนทุกเมนต์นะครับเพราะว่า มันก็มีคลิปของต่างประเทศแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะคนก็อาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดมากมายก็ลองดูของผมได้นะครับอ่ะก็วันนี้ลากันแค่นี้สวัสดีครับ